นค้าส่งก็ยังไม่สำเร็จนะคะมาเรียนหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ แล้วปรับที่พักของตัวเองเป็นการดูแลผู้สูงอายุก็ยังไม่สำเร็จ จนมาเจอ คอร์สออนไลน์97บาทนะคะแล้วก็ได้มาเจอครูส้มโอในวันแรก หลงรักผู้หญิงคนนี้โดยไม่รู้ตัวนะคะ ครูลิลลี่นะคะตัดสินใจนะคะที่จะให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ในคอร์ส97นะคะแล้ววันนี้ตัดสินใจเรียนรู้ พาตัวเองเข้าสู่ระบบมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตัวเองวันละ 1% โดยมีกฎให้ตัวเองว่าห้ามว่างนะคะวันนี้ เรานะคะจะได้นะคะแนวทางในการเริ่มต้นนะกับครูลิลลี่ตอนนี้เปลี่ยนสไลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะกดหัวใจรัวๆนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับครูลิลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน ในห้องนี้เราเป็นทั้งตัวแทนจำหน่าย เป็นสมาชิกครอบครัว Infinity V8 แล้วนะคะ และก็มีนักเรียนที่ได้เข้ามาเรียน และเป็นผู้ที่ได้รับการดูแลโดยตรงจากครูหมามีส้มโอนะคะ และก็ทีมครูพี่เลี้ยงของครูหมามีส้มโอเนาะ ครูลิลลี่ขอสวัสดีค่ะ ต้องขอเรียกตัวเองว่าพี่ลินเนาะ เพราะว่าเป็นชื่อปกติที่ใช้จากชื่อเต็มเกวลิน แต่ฉายาออนไลน์ค่ะ ครูลิลลี่ AEC ค่ะ เนาะ แบ่งปันถือว่าเรามาแบ่งปันกันค่ะ ใน ก่อนโควิด ชีวิตก็เรียกว่ารายได้เดือนละ 6 หลักนะคะ ไม่ต่ำ ได้เที่ยวฟรี ได้เดินทางฟรี แต่การเดินทางและเที่ยวตรงนั้น คือพาเขาเที่ยว และก็ดูแลเขาเวลา 24 ชั่วโมง ดูแลคิดวางแผน คอยดูแลความเอาใจใส่ในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ และก็มีที่พักเนาะที่ให้เช่าสำหรับ คือครูลิลลี่มีลูกค้าหลักเป็นชาวต่างชาติเท่านั้นค่ะ แต่บางครั้งก็จะมีคู่ค้าหมายถึงว่าผู้ที่ติดต่อธุรกิจด้วย เป็นผู้ร่วมธุรกิจด้วยก็จะเป็นคนไทยนะคะ โควิดก็เปลี่ยนชีวิตครูลิลลี่ค่ะ เพราะทั้งสองธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ ทั้งการบริหาร การเป็นหัวหน้าทัวร์ และการมีที่พักให้เช่าก็หยุดไปในทันทีนะคะ แต่ด้วยความที่ไม่เคยเชื่อว่าโควิดจะยาวนาน และไม่เชื่อว่าผลกระทบจะยาวนาน ก็ใช้เวลาในระยะเวลา 3 เดือนแรกในการพักผ่อน เพราะเราเดินทางเยอะเมื่อก่อน แต่หลังจากนั้นร่อยหรอค่ะ เงินสดที่มีร่อยหรอ ร่อยหรอ ก็หาไปทำอะไรรู้ไหมคะ เคยมีห้องพักเนาะเป็นโฮมสเตย์นะคะ เคยทำอะไรรู้ไหมคะ ระหว่างที่รอและเงินจะร่อยหรอนะคะ ก็ไปทำนี่ค่ะ ปลาดุกทอดค่ะ ปลาดุกทอดเพื่อขายส่งนะคะ คือขายส่งให้ร้านค้าเนาะ เข้าไปขาย ทำงานตีสี่ ถึง 4 ทุ่มทุกวัน ตี 4ถึง 4 ทุ่มไม่ได้หักค่าแรงนะรายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าแรงงาน500ถึง800 บาทต่อวัน นะคะ ทีนี้ก็ทำเพื่อให้มีรายได้เข้ามาไม่พอแม้แต่ค่าใช้จ่ายประจำวัน ก็มองหาแล้วค่ะว่าพอเจอโควิดนานแล้วและรอบสองก็ตัดสินใจทำตรงนี้และก็มองหาโอกาสจะไปขายใน Shopee Lazada Amazon นะคะมองหารู้แล้วค่ะว่าออนไลน์คือทางรอดแต่ไม่มีทักษะออนไลน์เลยเพราะเคยใช้แต่อินเทอร์เน็ตแบบอีเมลและ LINE และ WhatsApp ไม่เคยโพสต์ Facebook ไม่เข้าใจว่าต้องเริ่มออนไลน์อย่างไรลูกเคยไปสร้างเพจนะคะขายไส้อั่วเนาะ ลูกสร้างเพจขายไส้อั่วให้นะคะก็ขายได้แต่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์เพราะว่ามันจะต้องทำให้เราต้องมาสต็อกสินค้าต้องหาของนี่คือไส้อั่วนะคะที่ขายของทางเหนือฉะนั้นตัดสินใจค่ะเมื่อเดือนมกราของปีที่แล้ว ตัดหยุดการขายของตรงนั้นเพื่อจะมาโฟกัสว่าฉันต้องมาออนไลน์แล้วก็ไปเรียนเรียนเรียนในที่สุดตัดสินใจอะไรรู้ไหมคะตัดสินใจกำลังจะร่วมทุนกับบริษัทโลจิสติกซึ่งเขากำลังเป็นยูนิคอร์นของประเทศไทยเมื่อตัดสินใจจะทำตรงนั้นเพราะเขามีระบบที่จะสต็อกสินค้าให้กับแม่ค้าออนไลน์ทั่วประเทศ และการที่ได้เข้ามาเจอคอร์สออนไลน์ 97 ต้องขอบคุณครูจอยจี้ซึ่งเป็นรุ่นน้องที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่มาเจอกันตอนคอร์สออนไลน์ทำธุรกิจท่องเที่ยวด้วยกันนะแต่ไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนมารู้จักก็ตอนออนไลน์ที่ได้เจอคอร์สว่าครูจอยไปโพสต์ในช่องทางไลน์กลุ่มและเข้ามาเรียนเพราะตั้งใจจะเอาวิชานี้ไปเริ่มต้นทำธุรกิจกับบริษัทโลจิสติกเห็นไหมคะไม่ได้รู้เลยว่าคอร์ส 97 คืออะไรรู้แต่ว่าจะมาเรียนโดยที่ไม่มีทักษะวันแรกปุ๊บเปิดใจกับครูหมามิส้มโอ แต่ยังไม่ได้เปิดใจเรื่องธุรกิจนะเปิดใจกับครูหมามิส้มโอทำให้อยากเรียนต่อนะคะพอเรียนต่อวันอังคารเจอครูแม่ปันทีนี้เข้าใจเลยค่ะว่าฉันต้องทำกับที่นี่ แต่ยังคิดแค่ว่าจะซื้อสินค้าลองกินลองใช้ก่อนนะคะเห็นไหมระแวดระวังเนาะจะซื้อสินค้าลองกินลองใช้ก่อนและตอนนั้นไม่มีทุนงบประมาณเป็นเงินสดไม่มียังไม่มีนะคะตอนนั้นทีนี้พอวันพุธมาเรียนอีกมาเจออาจารย์พอรู้เลยค่ะว่า ฉันต้องทำธุรกิจและจะต้องเป็นค้าส่งรายใหญ่เท่านั้นในเวลา3วันนะคะรู้แล้วค่ะแต่ทีนี้ตอนนั้นก็ยังไม่มีทุนงบประมาณนะคะวันอาทิตย์มาเรียนในเรื่องของการคำนวณแผนรายได้กับครูแม่โน้ตเห็นไหมคะครูลิลลี่เจอครูโค้ช top ของบริษัททุกท่านมาแบ่งปันและทำให้เรา get ธุรกิจก็ตัดสินใจว่า ไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหาถาวรเพราะฉะนั้นพอวันอาทิตย์นั้นครูลิลลี่ลงมือหาเงินนะคะและครูลิลลี่ก็แลกค่ะแลกอย่างไรรู้ไหมคะครูลิลลี่ บังเอิญต้องเรียกว่าบังเอิญตั้งใจจะเอาเงินไปเอาที่ดินไปจำนองแต่มีคนเดินมาขอซื้อที่ดินและคุณลิลลี่ก็แลกเพื่อเอามาลงงบประมาณเป็นทุนของธุรกิจนี้นะคะ ก็คือแลกมาจากการที่ไม่มีแต่เรามีเพราะเราเห็นธุรกิจเราเห็นช่องทางและก็มาตั้งใจเรียนรู้ผ่านซูมโดยที่ไม่ได้เข้ามาฟังก์ชันตอนนั้นโควิดยังไม่อนุญาตให้เราเจอกันและครั้งแรกครูลิลลี่ก็ได้เจอกับคุณแม่โนตที่เชียงใหม่ครูลิลลี่เป็นคนเชียงใหม่นะคะและก็รู้ว่าเราต้องมีการปลักกับระบบให้มากกว่านี้ต้องเข้าหาระบบและตอนนั้นสถานการณ์คลี่คลายเจอกันได้แล้วและครูลี่อยู่กับอะไรรู้ไหมคะ5 เดือนที่ไม่เจอครูไม่เจอโค้ชใครสักคนอยู่กับซูมการเรียนรู้ทุกๆวันไม่ขาด อยู่ในระบบฟัง SoundCloud ทุกๆวันและอยู่ในระบบเรียนรู้กับครูกับโค้ชทุกวิชาที่ครูโค้ชสอนและลงมือทำไปพร้อมๆกับการเรียนรู้เริ่มทำงานตั้งแต่อาทิตย์ที่2ของการเข้ามาเป็น partner ของธุรกิจ The iCon นะคะคุณลี่ก็ในหลังจากนั้นตัดสินใจที่ทุกๆแคมป์ทุกๆงานฟังก์ชันที่จัดนอกสถานที่ครูลินลี่ไม่ขาดค่ะและเข้าทุกฟังก์ชันเพื่อ maintain เพราะว่าเราโฟกัสเราก็จะได้ในสิ่งที่เราตั้งใจคุณลี่ขึ้น ยกได้ขึ้นเป็นตำแหน่ง Gold Dealer ในเดือนที่9ของการลงมือทำนะคะถามว่าครูลิลลี่ตำแหน่งคืออะไรตำแหน่งคือผลลัพธ์ทางรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะถ้าเราคิดว่าโอ้ไม่ต้องตำแหน่งก็ได้ไม่ใช่ ถ้าเราต้องการขึ้นตำแหน่งเพราะว่าเราต้องการเติบโตทางธุรกิจคุณลิลลี่ขึ้นตำแหน่งในเดือนที่9นะคะณวันนี้คุณลิลลี่มีทีมงานภายใต้การบริหารของคุณลิลลี่นะคะอยู่ประมาณ190คนเนาะเดี๋ยวส่งให้ดูนะคะและยอดขายของวันของเดือนณปัจจุบันนี้เพิ่งแคปมาเมื่อเช้านี้เลยนะคะยอดขายปัจจุบันนะคะอยู่ที่7ล้านกว่าบาทนะคะถามว่าคุณลิลลี่ลงงบประมาณแค่ก้อนแรกก้อนเดียวของการเป็น dealer แต่ครูลิลลี่สามารถสร้างยอดขายในประมาณ7ล้านกว่าบาทนะคะ1ปีครึ่งเดือนโดยประมาณนะคะรายได้ในระบบนะคะคือเงินในอากาศ 450,000 ประมาณนี้นะคะแต่รายได้นอกระบบนะ 300,000 กว่าบาทและการรายได้นอกระบบหมายความว่าเราขายสต็อกแรกที่เรามีและครูลิลลี่ก็มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจเพียงก้อนแรกก้อนเดียวเท่านั้นนะคะและตอนนี้ครูลิลลี่ก็คือมีทีมงาน180กว่าคนณวันนี้ตำแหน่ง Gold Dealer และ ปลั๊กตัวเองอยู่ในฟังก์ชันทุกๆอย่างนะคะคุณลิลลี่โฟกัสเต็มที่เชื่อไหมคะในวันที่ ธุรกิจท่องเที่ยวกลับมา คุณลิลลี่ได้รับการทาบทามให้กลับไปบริหารเพราะว่าคุณลิลลี่เคยทำเพราะเป็นบริษัทระดับใหญ่ และผู้บริหารนะจะเรียกคุณลิลลี่เข้าไปประชุมคุณลิลลี่ก็ตัดสินใจไม่ไปเพราะอะไรรู้ไหมคะในวันที่โควิดมา ธุรกิจท่องเที่ยวและก็ตรงนั้นเขาทิ้งเรามันไม่ใช่ความผิดของเขาแต่ทิ้งเราแต่ออนไลน์ไม่ทิ้งครูลิน ครูลินได้กลับมามีรายได้ ได้ใช้เวลาให้มีค่ามากขึ้นในการเพิ่มมูลค่าจากธุรกิจออนไลน์และออนไลน์ไม่ทิ้งครูลิน ครูลินตัดสินใจไม่ไปรับเงินเดือน 6 หลักต่อเดือนนะคะอันนี้ตัดสินใจเมื่อเดือนประมาณตุลาคม กันยายนนะคะและณวันนี้เขาก็ยังถามอยู่ และครูลินนี่สามารถไปมีรายได้เรียกว่าเกือบ6หลักต่อเดือนอย่างแน่นอนนะคะแต่ครูลินนี่ก็โฟกัสมุ่งมั่นเพราะว่าเห็นแล้วและได้ผลลัพธ์ของมันแล้วและทำต่อไปเราก็มีผลลัพธ์และมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันคือช่วงสร้างเพราะฉะนั้นครูลินตัดสินใจโฟกัสและไม่กลับไปทำธุรกิจท่องเที่ยวถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินที่เห็นคาตาว่าเราได้ในทันทีเพราะฉะนั้นโฟกัสของครูลินก็คือเราอยู่ที่ธุรกิจออนไลน์เพราะที่นี่คือปัจจุบัน และคืออนาคต เพราะฉะนั้นครูลินก็ต้องขอแบ่งปันกับทุกท่านอย่างนี้นะคะว่าลงมือทำแล้วโฟกัสทำให้สุดนะคะครูลิลลี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทิ้งงานที่เรามีอยู่แต่จะสรรเวลาโฟกัสตรงนี้ให้มากเพราะว่าเขาคืออนาคตของเราเราทำงานเลี้ยงชีวิตมาเยอะนะคะครูลิลลี่ก็คือทำงานเลี้ยงชีวิตรายได้6หลักต่อเดือนมาตอนนี้เป็นมูลค่าทรัพย์สินนะคะแต่วันนี้งานนี้คืองานสร้างชีวิตครูลิลลี่ทำมาตอนนี้อายุ55และก็55มีทรัพย์สินแต่ว่าก็ติดขัดในภาวะที่วิกฤตอย่างนี้แต่ออนไลน์เขาจะทำให้คุณลิลลี่ใช้เวลาอีกไม่นานอย่างแน่นอนและจะมีอิสระทั้งเวลาและการใช้ค่าใช้จ่ายนะคะในเวลาคุณลิลลี่ขอเวลาแค่อีกประมาณ2ปีไม่เกินและ5ปีคืออิสระจากทุกสิ่งทุกอย่างคือใช้เวลาตรงนี้มาสร้างอนาคตที่เหลือเพื่อจะได้ใช้ชีวิตในคนที่เป็นเกษียณแบบมีคุณภาพและไม่ต้องถูก เป็นคนที่ว่าจะต้องพึ่งพิงลูกหลานและก็พึ่งพิงสังคมนะคะแต่เราจะ มีความสามารถในการช่วยเหลือและส่งต่อเรื่องนี้ให้กับผู้คนและก็เขาสามารถประสบความสำเร็จอย่างที่เรากำลังประสบความสำเร็จได้ค่ะแบ่งปันและขอบคุณทุกๆท่านนะคะ
ว้าว กดหัวใจค่ะ กดหัวใจรัวๆนะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ครูลิลลี่ของเรา